สวัสดีครับ ผม TKBKung ครับนี่เกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดหกจุดห้า นั่นเองสวัสดีนะจ๊ะแก อยากตายไหม เราเป็นนักดาบที่เราได้ผจญภัยมานะทุกคน เรามีดาบ เรามีอาวุธ ประจำตัวมาพร้อมกับกระเป๋าซึ่ง ฮะ ทำไมฟันไม่โดน แย่ละ ฟันมันไม่ได้ ยิงยิงเลย ทำยังไงดีล่ะ ฟันแกะไม่ได้อะ สงสัยจะต้องไปตีบัตรแกะก่อนมันจะไปตูเราแล้วเราถึงจะฟันได้ นั่นแหละเลยสแลชเบสมาแล้ว ไปก็คือเทพนักดาบ แล้วเราก็ได้อุปกรณ์ใหม่มาด้วย ตัดไม้ ปัก ดีเหลือเกิน ไม้ ตัดก็ง่ายง่าย ง่ายจริงอะ คิดเป็นซอมบี้รถเทพเหรอ สู้เด้ ฮะ ไม่กลัวหรอก เรามีดาบพิเศษอยู่ อยู่นี่ เราจะกลัวมันทำไม ดาบเราก็โหดจะตายดาบคาตานะเราอะ ไม่ได้ธรรมดาด้วย แต่จริงจริงก็ลืม skill แล้วมันต้องกดอะไรบ้าง Enderman bug ละ ตาย ตาย นั่นแหละ <laughs> เอ้ย มา มาสิ ปัดป้องเก่งนะ ไปซะจ็อกเปอร์ ข้าไม่กลัวแกในต่อเมื่อข้ามีดาบคาตานะนี่แล้ว ข้าก็ไม่กลัวต่อไป แต่ดาบข้าก็พังง่ายเหลือเกิน ดาบข้าดิพังง่ายมากเลย เดี๋ยวเราต้องมีการซ่อมแซมมันหน่อยแล้ว ซ่อมอย่างนี้ได้เปล่า ไม่ได้ ยากเหลือเกิน ไปแล้วครับ ขุด ขุดดิน ไม่มี monster มากวนเราละ คราวนี้เราก็เดินทางให้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องห่วง ใช่ไหม ก็แน่แล้ว เรามี เราเป็นนักดาบ เราเป็นโรโนอา ไม่ใช่แล้วแหละ ไป ดาบ damage หนึ่งดาบ damage หนึ่งเคยสนล่ะ ข้าสนแอคหิน แล้วก็ขวานหินมากกว่า เย่ เอาละขุดแร่ ขุดถ่าน เก็บของ ดีเหลือเกิน มาแต่ละ mod ก็ทำให้เราดูสะดวกสบายเหลือเกิน ดีมากๆ นี่อะไร โอ้แพลตินัม ทองคำขาว ได้แพลตินัมทองคำขาวนะเนี่ยเรื่องจะดีๆอยู่แหละ แร่แพลตินัมน่าจะเป็นแร่ดี อยากที่ดูแล้วอ่ะ อืม อ้า โอ้มานี่ ใจหมดเลยพวกเฮ้ย โอ้เกือบไปแล้วนึกว่าจะตายซะแล้ว ฮ่าเก็บของหน่อยเก็บของ เยี่ยมจริง แพลตินัมเฮ้ย เอามา เอามาเฮ้ย อู้ดีได้ตัวนี้ไม่มีเสียง มานี่ดิ มาดิ ใครกลัว เฮ้ยข้าคือนักดาบเลยนะ กล้ามาสู้ได้ยังไง ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเลย คนที่คิดจะสู้กับข้าเนี่ยแพ้ แพ้เยอะเลยด้วย นี่ ยิงมาซะ สเกลิตัน ข้าจะสามารถปกป้องธนูได้ แข็งแกร่งไหมล่ะ แข็งแกร่งมาก อะไรยิงมากก็ไม่โดนเลย โอ้โห เหล็กก็ให้แค่เดียว ดีจริงๆ ดีจริงๆ แต่ไอ้แร่แพลตินัมนี่เกิดอะไรนะเนี่ย แร่ทำเกาะ แค่ตัวแล้วก็ช่างโผล่มามันก็คงจะตายแหละ ปกติแหละ ปกติ ปกติ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็น ตัวอะไรอยู่แถวนี้แฮะ ไม่สนแล้วกัน ขุดแพลตินัมกับเหล็กต่อไป โอ้ มันโดนลาวาเผาตายแน่เลยตรงเมื่อกี้นี่ มันช่าง น่าสมเพช ช่างน่าสงสาร ไว้อะไรให้กับแมงมุมซะ เราต้องไว้อะไรให้กับแมงมุม จากการขุดแพลตินัมนี้ให้หมด อ่า แร่นี่ก็เยอะเหลือเกิน ขุดนานนาน ไป ได้เวลา หนี หนีออกจากถ้ำนี้แล้ว เราได้ของมามากพอแล้ว มากเกินพอแล้วด้วย มากมากเลย เฮ้ย สงสัยแล้วตอนนี้เราต้องไปหาวัวแล้วแหละ ถามว่าทำไมอะเหรอ เราจะต้องเอาหนัง ถ้าถามว่าเราจะเอาหนังมาทำอะไร เราจะเอาหนังมันมาทำ เอ่อ สิ่งที่ เรียกว่า ถุงใส่น้ำ นั่นเลย เดี๋ยวนี้มาสิ เราต้องการมา เรามาหาสารเลย นี่ตัดไม้ถางป่าแป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วแหละ ถางป่า ยิ่งไม้ต้นใหญ่ๆนี่ยิ่งชอบ เกิดได้ปลาด้วย ตอนนี้น่าจะกลางคืนแล้ว เราตายแน่ๆ เอ๊ะแป๊บแป๊บแป๊บ Inventory True โอเค แค่นี้เราพอเราตายของเราก็จะไม่ตกแล้ว จะเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เราต้องหาบ้านสักหลังแล้วแหละ ทาง อืม เจอมังกรที่หลับไหล มังกรหลับไหล <laughs> น้องแมนที่ เออ เอาเป็นว่ามันใช้พลังจิตในการควบคุมบล็อกแล้วกันนะ ถึงมันปกติมันจะ เออ และ แล้วแหละ อะ เอา อะ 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 เฮ้ย skill skill อย่าอย่าอย่าเข้ามา แต่ ตายไปซะ แย่แล้วมันเอากำลังเสริมมาแล้ว แย่แล้ว มา ยิงเงี้ยเงี้ย แย่เงี้ย เงี้ย ได้เวลาแล้ว ข้าจะตายในตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด หวังว่าจะไม่มี monster ตามมานะไป บิน <laughs> แล้วมีท่า skill บินแล้วมั้งเนี่ยบิน เฮ้ยเราเรากระโดดจากที่สูงนี้ เฮ้ย โกงเลยเนี่ยตกจากที่สูงเนี่ย ไป monster โหดมาแล้ว ป้องกัน ป้องกัน โอ้ยดาบจะพัง ดาบพังแล้วนี่หว่า ดาบหัก แย่แล้วไง เก็บของนี่มาก่อน โอ้แย่แล้วไง เราต้อง กลับดาบมาเหมือนเดิมสินะ เหตุดาบที่เราเลือกมาและ เอาทุกอย่างเก็บไว้ในนี้ดีกว่า เออแล้วเราก็น่าจะต้องเปลี่ยนอันนี้ เราจะเอาอันนี้เปลี่ยนเป็นไอ้แท่งตีเหล็ก แท่งตีเหล็กนี่มันมีของดีมากเลยเนี่ยในการซ่อมดาบเราได้ โอเคเอาดาบกลับคืนมาและไอ้ตัวไหน หนึ่งครับผมกำลังจะตายแล้วครับผมต้องการอะไรสักอย่างแล้วครับไม่งั้นผมตายแน่ๆเลยครับ เอายามาเลยครับต้องการยาฮิวครับฟื้นฟูต่อเนื่องห้าวิ สองอัน ฮิวอยู่ฮิวอยู่เราฮิวอยู่ อยากตายเหรอ ฮิวอยู่นะ ถ้าเข้ามาก็ตาย ตายไปซะ เดี๋ยวเราไปตามหา อย่าบอกนะว่าแถวนี้มันมี บอส เย้ ซอมบี้อะไรถือธนูเนี่ย ซอมบี้อะไรยธรรม วันนี้เรามีพลังระดับ เอส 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 นะ โอ้กระจอก <laughs> แย่แล้ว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  เอาป่ะ ได้แล้ว โอ้ ว้าว นายเป็นบอสระดับโกงใช่ไหม แต่แป๊บหนึ่ง ขอเวลาก่อน เดี๋ยวตาย ตายแน่ๆเลย นี่ก่อนทางเคัตเตอร์ โอ้ ลบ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  แย่แล้วแย่แล้ว ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจบไวเกินเดี๋ยวจบไวเกิน ซึ่งเราต้องการจะซ่อมไอ้ดาบอันนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นดาบอันนี้ เอาดาบเล่มอื่นมาเพิ่มเลย ฉันจะเอาอย่างเงี้ย เก็บไว้ในสต็อกเถอะ ขนาดเนี้ย ดาบพังง่ายขนาดเนี้ย โอ้ มันช่าง พังง่ายเหลือเกินนะ อ้าว ทำไม มันกลายเป็นรูปดาบอันนี้ อ่า เยอะเหลือเกิน ของ แต่สิ่งที่เราต้องการ เพิ่งเมื่อกี้เราเพิ่งไปจัดการมันมาได้ มันคือพลังแห่งดาบ เอ้ย มันคือ ถุงสุ่มของจากบอสเขียวนั่นเอง เราฆ่า monster ไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนั่นน่ะ เราฆ่าสิ่งมีชีวิตไปเยอะมาก ในตอนนี้เราได้เวลาเปิดซะแล้ว อืม ไม่ดีเลย ไป โอเคให้บอสเอเอเอ ตัวใส่ชุดเกราะระดับเทพมันมาเราก็จะใช้ ดาบศักดิ์สิทธิ์ เหี้ยแล้วมันมัน เฮ้ย อ้าวแบนชีเหรอ ไป อะไรก็ช่าง teleport ไป แถวนี้มันมี mutant ด้วยอย่างนั้นเหรอ มันเห็นจัดเราภายในทีเดียวได้ยังไง เราต้องตามหา โอ้ สรุป ไม่มีใช่ไหมไอ้ mutant อะ โอเค รู้สึกเหมือน โอ้ โอ้เยอะ อูดอูด เอาตัวอะไร เอาตัวนี้เหรอ มาซะ เจ้าต้องโดน ฆ่า จัดการ ตายไปซะ เฮ้ย อ้าว ปัดบ้อง ปัดบ้อง แล้วก็ฟันทิ้ง ฆ่าเจ้าหมูต่อ สรุปหมูมันก็ตายอยู่ดี โอ้ โอ้นั่นมันสกายเปีย เกาะแห่งท้องฟ้านี่น่ะ ไม่ใช่แล้วแหละ นี่คืออะไรอ่ะ ได้เรียน skill ใหม่อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กินน้ำก็ไม่ได้ ไปฆ่า monster แถวนี้ได้ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกะจะฆ่าเราให้ตายเลยใช่ไหม เรา เราจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันยังจะนั่นอีก ได้ละ ได้ ได้ความเร็วแล้ว ได้ความเร็วแล้ว แล้วก็จะกำลังจะตายด้วย กำลังจะตายด้วยตอนเนี้ย ไหนดูซิว่าตรงไหนที่เราควรจะไป เราจะ teleport ไป create waypoint หนึ่งสองสามเฮ้ย ไม่ใช่หนึ่งสองสามธรรมดาแล้วแหละ teleport ไป เราจะไปให้ตัวนี้ค่ะ เอ อย่านะเว้ย คิดว่าโหดเหรอ เออ เดรก เดรกใน Overworld ในที่สุดข้าฆ่ามันได้ มันช่างดีจริงๆ อะไรวะเนี่ย ไป ได้นี่มาแล้ว เก็บเก็บ เก็บดาบพังไว้ เอาดาบเทพกลับคืนมา คำก่อนดาบมันคืออะไร โอ้ดาบมุรามาสะ มันคือดาบมุรามาสะนี่เอง แถมโมเดลยังสวยด้วย ดาบมุรามาสะ ที่ดี เลิกถือขนนกแล้ว เอ้ย แค่ของแรงมาแล้วเนี่ย ไหนดูซิมันจะขนาดไหนกันเชียว เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ย ธนูนี้ ธนูนี้ ธนู ธนูนี้ ธนูนี้ เฮ้ย ธนูนี้ถือแล้ววิ่งเร็ว โอ้ยเฮ้ย ตือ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  ตือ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 อ่ะ ความเร็วมันต่างกันพวก อ้า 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 เรียวจริงๆเลยนะเนี่ย กระสุนหมดนี่หนีเลยนะเนี่ย เราเนี่ยกระสุนหมดนี่หนีเลย มัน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 วิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็วเกินไปจนตกถ้ำ เนาะ เนาะ ตอนนี้คือรู้สึกเหมือนตัวเองช้ามากเลย รู้สึกเหมือนตัวเองช้า เพราะว่าเมื่อกี้เราควบคุมให้เองเร็วเกินไปนะ ไป ไหนๆละ เจ้าแกะมา โอ้มันช่างน่าสงสาร ไม่สงสารมันหน่อยเหรอ ไม่ ไม่มีความสงสารแก่สัตว์ทั้งปวง ในตอนนี้ ในอนาคตอาจจะสงสารก็ได้ แต่ตอนนี้ยัง มีเกรทซอส มีอะไรเนี่ย มีมันมีอะไรบางอย่างนี่ stone สิ่งที่ craft ได้จากหินก็มี stone spear กับเอ่อ great sword เนาะ stone great sword คาตานะ craft ไม่ได้เลยคาตานะ แต่ great sword craft ได้ great sword ใช้ไม้คริมเอ้ยใช้ไม้อะไรก็ได้ดีกว่า ไป เริ่ม อ้าว แล้วทำไมเราไม่หยิบไม้มา ไป หยิบมาแล้วก็ต้อง craft เป็นสิ่งนี้แล้วก็ craft ต่อนะเป็น นี่ได้แล้ว Stone Great Sword แต่ถ้าเราเปลี่ยนท่านี่กดอะไร กด L ไม่ใช่ กด Y ไม่ใช่ กด T อ่ะไม่ใช่นี่หว่า กด G อ่ะไม่ใช่ กด V กด B กด H กด N กด M ตื้อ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  อ๋อกดตัว R มันกดตัว R นี่เองเยอะ งั้นเราสั่งพลังจิตเลยไป แต่ถ้าเราใส่ไว้ในมือขวานี่แหละ อ๋อ เออ เออจะลดความช้าแต่ตอนนี้ความเร็วเราก็ยังเร็วอยู่ อ่า ดาบมัน damage แรง มาซะ จงสวามิภักดิ์ซะ สวามิภักดิ์หนูนี้ ไม่ยอมเราเจออะไรบางอย่างแล้ว รู้สึกเหมือนมันอยากโดนเรา อืมรู้สึกว่าแถวนี้มันมีอะไรกลิ่นตุตุพิกุล โอเคเข้าใจแล้ว ปิดตาก่อน นี่เจอแล้วรังโจรแต่เราไม่สนรังโจร เราสนใจกล่อง อือหือ มันช่างยอดเยี่ยมซะเหลือเกิน หนังสือไร่มูลอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ได้เหล็ก เอ้ย ได้หัว creeper มาด้วย บล็อกเหล็ก เยี่ยม โอเคไป แต่งตัว นี่อะไรเนี่ย มันทำอะไรให้เราเนี่ย เราลองถือดูสิ น่าจะตัดเร็วอยู่แหละ ช่วยใช้ได้ ไปได้เวลาไปล้าง ไปล้างแค้นและ teleport เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางต่อ speed ได้แล้วแพลตินัม มีแล้วแพลตินัม ได้ ได้ครับเกาะแล้วแหละตอนเนี้ย ได้เกราะใหม่แล้วทุกคน ว้าว แพลตินัม ก็แพลตินัม ว้าว ว้าว หมวกมานะ หมวกแพลตินัม รองเท้าแพลตินัม ว้าว ของแพลตินัม แต่กางเกงไม่ใช่ของแพลตินัม เราจะลองครับดาบแพลตินัมดู damage เท่าไหร่ damage หกเหรอ ดาบแพดาบเหล็กปกติก็ damage หก ไป ได้ละ ของใหม่ แล้วสิ่งสุดท้าย อืม อีเตอร์ ทำไมถึงเป็นอีเตอร์เหล็ก <laughs> ยังงงกับชื่ออยู่เลย ไป เราได้ดาบมาเยอะแล้ว อู้ มีดาบอยู่สามชิ้น และนี่ด้วย เนี่ยสิ่งที่เราต้องการมาก ไป เรามีเหล็กอยู่นี่หว่า เหล็กออกมาห้าอัน ห้าขอบ ไป เรามีบล็อกเหล็กอยู่แล้วดีหว่า เฮ้ย ทำไมเริ่มมาเราแบบมีของเยอะด้วย ดีจริงๆเลยนะ โอเคนะ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาใหม่ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย